โอเค ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ บรรยากาศฝนจะตก วันนี้จะพามาชม RC นะครับ พอดี ได้มาปุ๊บ ก็ ไปเข้าร้านซ่อม ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ครับ ใช้เวลาในการ เข้าร้านซ่อม เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนู่นนี่นั่น แล้วก็ หัวเทียนนะครับ กรองอากาศ ก็ใช้เวลารอ นานนะครับ บวกกับ ร้านซ่อมนี่ก็ บริการดีมากครับ ร้าน ไอ คิว หนองคายนะครับ มารับ มาส่ง รถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอ้โห บริการดีมากแล้วก็ มีแอดมินในการ ตอบลูกค้าอย่าง รวดเร็วนะครับ ทางร้าน ถือว่า สุดยอด เดี๋ยวให้ดู รถคร่าวๆนะครับ แห้งๆ เบาะขาด แมวข่วนนะครับ เดี๋ยวต้องได้ เปลี่ยนเบาะเพิ่ม ไฟท้าย <laughs> หายอันนึง เดี๋ยวก็ต้องได้เปลี่ยนกันนะครับ ค่อยๆทำไป ส่วนป้ายภาษีไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขาดทั้งป้ายจริงและเล่มจริง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันเดี๋ยวจะ มาอธิบายท่อนะครับ ชืบ ไล่ไป เครื่อง ก็ เดิมๆนะครับ พอดีเพิ่งล้าง ล้างสนิมล้างคราบอะไรต่างๆออกนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยว หัก แตกตรงนี้ ตะกร้าน่าจะ น่าจะอันเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดุมดิส ก็เดิมๆมากับรถนะครับ ตอนแรกมาสนิมยังเขอะอยู่ อันนี้ผมล้าง ล้างไปนะครับ มันเลยออกเป็นบางส่วนอยู่ ก็จะมี สนิมเกาะตามซีดนะครับ เนื่องจาก เจ้าของเดิมแก ขี่ไม่ได้นะครับ จอดตากฝนตากแดด สนิมขึ้นเป็นปกติ นะล้อก็เริ่มแตกละ เดี๋ยวในอนาคตก็จะได้ ทำการเปลี่ยนยางนอกยางใน เพราะตอนนี้มันก็ ยังพอๆขี่ไปได้อยู่นะครับ เฟรมก็ตามการใช้งานครับ การที่เราจะปลุก หรือซ่อมอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้อง ใช้เวลา คันนี้เรียกว่า RC นะครับ RC ร้อย ส่วนเบรกหน้า ขาดยังยังไม่ได้ต่อ เดี๋ยวในอนาคตค่อยค่อยๆทำไป หลังจากที่ล้างออกมาเสร็จก็ เงียบเดิมๆแห้งๆครับ เนี่ย ล้อดุม ค่อยๆดู ชืบ เนี่ยผมล้าง ล้างออกไปนะครับสนิม สนิมได้ออกไปบางส่วนบ้าง แต่ก็ยังมีติดติดอยู่บ้าง ส่วนยางหลังดอกยางยังยังลึกอยู่เลย ยังใช้งานได้อีกยาวๆอยู่ ดูสภาพตัวถัง สภาพตัวถังก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แห้งๆเดิมๆสนิมไม่ขึ้น ส่วนถังน้ำมันก็ทางร้านได้ ได้ล้างถังล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ประกับแฮนด์กระจกก็เดิมๆ ส่วน เกณฑ์น้ำมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ระบบไฟเดี๋ยวต้องไป ไปไล่อีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ย ไฟยังไม่ออก อ่ะเรามาพูดถึง ถึงเรื่องท่อกันนะครับท่อกันหน่อยนะครับ แรกแรกที่เอาเข้าเอ่อ แรกที่ขี่มาเนี่ย รู้สึกว่าท่อจะตัน เนื่องจาก เศษ เขม่าเศษ คราบน้ำมันอะไรมันไปอุดในท่อเนื่องเนื่องจากมันเป็นรถเก่าเนาะ สองที พวกรถสองจังหวะเนี่ยท่อมันจะชอบตันนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นเวลานานก็เลยให้ทางร้าน ทางร้านพี่เขามารับ ไป เผาท่อนะครับ เผาแล้วก็เคาะออกแล้วก็ใส่ปะเก็นท่อใหม่ ให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ เนี่ย เป็นคราบอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับรอยเผา เผาแล้วก็เคาะเขม่ามันออก ท่อจะได้ไม่ตัน เพราะว่าตอนแรกที่ เอามาน่ะ ท่อมันจะ บิดไม่ออกนะครับง่ายๆบิดแล้วก็เสียงมันจะออกคอท่อ ทำให้ เสียงหรือควันมันไหลย้อนออกมาออกตรงนี้ ก็เนี่ยครับสภาพ สภาพตัวถัง ตามระยะเวลา <laughs> แต่ผมได้ละได้มาเนี่ยในราคาก็คุ้มนะครับ เดี๋ยว เอ๊ะจะสตาร์ท ให้ฟังเลยได้ไหม แต่ผมกลัวเสียงมันจะดังรบกวนข้างบ้านนะดิ เดี๋ยวค่อยไป หาพื้นที่ที่มันเป็น private นะครับ สตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิป เกี่ยวกับ อาร์ ซี นี่แหละ ลงให้ดูเรื่อยๆ ส่วนตัวเมื่อก่อนผมก็ ทำทำเกี่ยวกับ เบล อาร์ บ้างนะครับ แต่ เบล อาร์ ก็อยู่บ้านไม่ได้เอามาด้วย รวมถึงตอนนี้น่าจะสตาร์ทไม่ติดแล้วจอดอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเบล อาร์ ให้ดู ก็ได้คันนี้มาทำ คอนเทนต์ของช่องแทนนะครับ เป็นพระเอกแทน <laughs> โอ้โห น่าสงสารมาก โอเคครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับ อาร์ ซี การขี่ เล่นนู่นนี่นั่น อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ